กล้องหน้ากล้องหน้าอยู่
มีกล้องล่างด้วย
สวัสดีครับ FC นะ อยู่กับนัยโพธิแล้วก็เพื่อนๆนะฮะ
สวัสดีครับ โอ้ไม่มีเนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะพูดดังๆเอา
พูดดังๆก็ได้
พอดีว่า
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับผม
กัปตันไม่มีไมค์ใน FC ผมก็จะพยายามพูดเสียงดังๆมีกล่องพัสดุ2กล่องนะฮะส่งมาถึง
อือฮึ ครับผม
นะครับ ก็เลยว่าจะพาเพื่อนๆมาแกะดูเพราะว่าสิ่งที่อยู่ในกล่องนี้เราอาจจำเป็นจะต้องใช้ภายในวันนี้เลยตอนนี้เลย
ตรงกันไกลมียัง
อือฮึ
นะ
เรามีไหมคะ
แมบนี่
โอ้แดงยันคัตเตอร์
ไอ้ยาฮะ
แต่ละกล่องใหญ่มาก
เดี๋ยว
แดงยันคัตเตอร์เลย
เสื้อ
อือฮึ
สีแดง
อืม
อันนี้ก็แดงอันนี้ก็แดงงัดมีดออกมาดันมาแดงอีก
ครับผม
แต่จริงๆแล้วชอบสีส้ม
อืม
ใช่กล่องนี้ได้อยู่ อ่ะเดี๋ยวไม่รอช้าขออนุญาต ดูก่อนว่ามาจากไหน
ดูผู้ส่งมา
เฮ้ยมันผู้ส่งมันอยู่อย่างนี้นะ
ระวังมีดนะ
คุณวารุณี เฮ้ยคุณวารุณี อันนี้กล่องนี้คุณวารุณี
อันนี้คุณสุดารัตน์
โอ้เจ้า
ฤกดีป่ะ
อือฮึ
นั่นอ่านดูดิ
คุณตารัตน์นั่นแหละ
ไหน
รถ
ระวังมีด
คุณสุดารัตน์ฤดี
คุณสุดารัตน์ฤดีนะผมกล่องนี้คุณนี้อันนี้คือคุณแม่วารุณี
ใช่เอาแกะเลยไหม
ครับผมมีสองท่านนะครับที่
เดี๋ยวแกะอันแรกก่อนไหม
ส่งมาเริ่มจากอันแรกเลยครับ อันนี้ต้องบอกว่าแทบจะใส่กล่องไม่หมด
ใช่แล้วก็
เพราะมันนูนขึ้นมาเลย
ไม่ใช่มันใกล้
บ่อยมาก
ใช่ซึ่งคุณแม่ท่านนี้เนี่ยจะส่งของมาให้เรากินบ่อยมากนะ
ระเบิดแล้วเหรอ
ใช่
แต่ละอย่างที่ส่งมามีแต่ของอร่อยนะครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับแนวภาคใต้นะเพราะว่าคุณแม่เป็นคนใต้นะครับ
แม่อยู่จังหวัดอะไร
จำได้เหมือนกัน
จำไม่ได้
ลุ้นไปด้วยกันครับผมว่าด้านในจะมีอะไรบ้าง
เฮ้ย เฮ้ย
เหมือนเสื้อผ้าเลย
อย่าให้มีดมันเลยมาหาก้อยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย อันนี้ไหมที่ว่าบอกให้รอก่อน
อาจจะมีอาจจะใช่นี่แหละตัวนี้แหละ
อ่ะ ผมว่าเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์โน่น
เซอร์ไพรส์แน่ ลังนี้อาจจะไม่ใช่ของเรานะ FC
นี่
อะไรเนี่ย
อะไรล่ะ
มันคือเสื้อผ้าของ
นี่เหมือนจะมีเขียนไว้นะข้างถุง
คุณตา คุณยายเขาเขียนไว้เหรอ
เขียนเปล่าไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ เห็นเพิ่น
มีกระดาษด้วยกระดาษอะไรนี่
นี่
อันนี้เป็นกระดาษป้าย
หวานนุ่มอะไร
โอ้มาเราแกะดูดีกว่า
นะเกดูสักหน่อยไหม
ใช่ เพราะจริงๆอ่ะคุณแม่โทรมาแล้วเมื่อเช้านะครับแม่วารุณีเนาะว่า จะเดี๋ยวแม่จะส่งเสื้อผ้านะครับของคุณตาคุณยายมาให้เพราะว่าเห็น พวกเรากำลังจะเลือกตรงนี้ไปเนาะเมื่อเช้าแม่บอกว่าอย่าเพิ่งเอาไปเดี๋ยวแม่ซื้อของ
ของใหม่เลยนะเนี่ย
ดูป้าย
ใหม่ส่งมาให้
เบอร์เอว 34 ใครใส่34
นี่เอายกไม้ดูเลย
อุ้ยอันนี้น่าจะเป็นกางเกง
เสื้อเปล่า
อ๋อวันนั้นที่เราถ่ายว่ากางเกงพ่อเพื่อนขาดตูดใช่เปล่า
ใช่
เสื้อ
เสื้อ
อ๋อกางเกงเสื้อนั่นเสื้ออันนี้กางเกงวะเนี่ย
อันนี้เป็นเสื้อแบบนี้นะนี่
อันนี้นี่
เสื้อทารก
อันนี้ก็เสื้ออันนี้นะ
เป็นผ้าร่ม
กางเกงบ่
โอ้นี่เป็นงานป้ายหมดเลยสังเกตดู
นี่ของใหม่ของใหม่เลย
นี่ อันนี้ป้ายเป็นงานป้ายหมดเลย นี่ ก็คือเป็นของใหม่เนาะ
ยี่ห้ออะไรไม่รู้นี่ ยี่ห้ออะไรอ่านออกไหม
ไม่รู้อะ
อ่านไม่ออกเหมือนกันนะ
ไนเกอร์
ยอด
อ่ะ
นี่เดี๋ยวใส่ไว้คุณตา
ใส่ไว้เหมือนเดิม รู้สึกว่าเป็นของคุณตาคุณยายเนาะทั้งหมดเลยเนาะ
แกดูก่อน
แกดูไหม อ่ะแกดูให้หน่อย
โชว์ของโชว์ของ
คุณยายนางเหรอ
เก็บไม่ออกอ่ะ
ทำไมร้อนจังเลย
มัดแน่นมากเลย พัดลมต้องเข้าแล้วงานนี้
คือไม่แน่นอนก็อาจจะเป็น ของเขานะครับฝาก
อันนี้เป็นของใหม่ทั้งหมดนะเท่าที่ดูนี่มาดูทุกคนเดี๋ยวเอาออกลังก่อน ทุกคนดู
อันนี้แกะไม่ออก
ดูทุกคน ป้ายมีป้าย
วอร์มอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นกางเกงวอร์ม โอ้เหมาะกับคุณพ่อเลย
แม่มากกว่ามั้ง
นี่งานป้ายนะมีป้ายอยู่เลยนะ
ก็ให้ ทั้งสองไปเลือกกันดูเนาะว่าใครชอบตัวไหนก็เอาเลย
โอ้กางเกงผ้าร่มอ้ยอ
คุณพ่อเหรอ
อีย่านี่แกะไม่ออกเลยเชื่อ
เลยเชื่อ อันนี้ก็วอร์ม จะเก็บไว้เหมือนเดิมไหมเนี่ย
เหมือนคุณแม่เขากะระยะไซส์ตามในคลิป
โชว์นี่แกะมาโชว์ FC เฉยๆ
ใช่
เพราะว่าอันนี้เรารู้แล้วว่าเป็นของ
แต่ว่าน่าจะใส่ได้เป๊ะอะ
ทางครอบครัวของยายนางเนาะทั้งหมดเลยนะครับ
L
คุณแม่เพิ่น
เรารู้แล้ว อันนี้ก็เป็น
ไลน์มาบอกแล้วเนาะ
นี่เสื้อยีนครับ FC อันนี้ใส่ไปเที่ยวก็ได้ใส่ทำงานก็ได้ นี่
ของใหม่เลยนะย้ำว่า
ของใหม่เลยครับทุกตัวเป็นของใหม่หมดเลย
ของ ใช่ของใหม่หมดเลย
งานป้ายทุกตัว
ทั้ง3ถุง
อ่ะเดี๋ยวเรา
เราออกมาโชว์เฉยๆเดี๋ยวให้พี่นายแกะลังต่อไปเลยก็ได้
ว่ามันคืออะไร 4 นาทีแล้ว
เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะนำไปให้คุณตาคุณยายเนาะ ทั้งหมดเลยนะครับให้ไปเลือกเอาว่าใครอยากได้ตัวไหนเนาะเพราะว่าทั้งหมดเป็นของเขานะครับ
ใช่
เราจะไม่เอามา
เอาไว้แจก
ใช่เราจะไม่เอาไว้แจกคนอื่นแล้วก็เราจะไม่เอามาใช้เองนะครับเพราะว่าทางคุณแม่ระบุมาแล้วนะครับว่าเอาไปให้คุณตาคุณยาย
ไปแกะกล่อง
เสื้อที่เราจะแจกมันมีเยอะอยู่แล้วล่ะเนี้ย่
ใช ลังต่อไปครับผม
เราต่อไปมาจากไหนนะ มาจากจังหวัดอะไร
คุณ
ข้ามไปอ่ะ
อ๋อ
สุราษฎร์
ใช่
คนเดียวกันไหม
ไม่น่าใจ
ปลาร้านี่
ฮะ
มั่นไหม
น้ำปลาร้าปรุงสุก
เฮ้ยมันมีกล่อง
หรือ
กล่องไม่เจอแล้ว
เดี๋ยวต้องดูของข้างในก่อน
ใช
แล้ว
่
ลุ้นไปด้วยกันว่าคืออะไร
กล่องนี่มาจากไทย
แต่กล่องเนี่ยเป็นกล่องปลาร้านะครับ FC
สังเกตดูมีท่านผู้ชมด้วยสังเกตหันกล้องไปสักหน่อย มีท่านผู้ชมติดขอบสนาม
มีท่านผู้ชมสองท่านมองอยู่ด้านหลังนะก็คือ่
ใช ไม่ไปไหนเลย
พ่อกับแม่ของพี่นายนะครับผม
ขอบสนามไม่เห็นหน้าเลยเห็นแต่เท้า
เห็นป่ะลุ้น
นี่นะ FC เห็นนิดหน่อย
ไปด้วยกัน
แกะเลย
อ่ะมาดูนะ
เขามาส่งรถกระบะเขามาส่งกล่อง
ว่า
แม่บอกว่ารถกระบะมาส่งนะเนี่ยเพราะมันลังใหญ่เนาะ
ก็รับเขาเอา ไม่กลัวหมา
เฮ้ยคุ้นๆแสดงว่าเจ้าเดียวกันนะครับทุกท่าน
เฮ้ย
ฮะ
คนเดียวกันหรือเปล่านี่
คนเดียวกันแต่ว่า
เห็นคนเดียวกัน
ที่ชื่อนะชื่อที่กล่องอ่ะไม่เหมือนกันก็เพราะว่าเขาอาจจะสั่งที่ร้านเนาะ
เจ้าของร้านเป็นรถกระบะให้ทางร้านส่งก็จะเป็น
ให้ที่ร้าน จัดส่งมาเลย
อ๋อเข้าใจแล้วคุณแม่วารุณีเหมือนกัน
ทางร้าน
เหมือนกัน
เพราะว่าคุณแม่วารุณีไลน์มาบอกแล้ว
นี่เพราะเป็นเครื่องแกง
เพิ่นไลน์มาบอกแล้วว่าส่งตัวนี้มา
โอ้ยอ่ะ ใช
หอม
่
แกะก่อน
อ่ะมีกันแบบไอ้นี่หน่อย
มีการกระแทกมาด้วยไม่แตกเลยนะ
กันกระแทก
แล้วในมืออะไร
กินไว้ก่อน
ไม่ใช่
ไม่แตก
เลย
ใช่
เอาหายอย่างเดียว
นี่
มีเขียนไว้ไหม
อันนี้น่าจะเป็นเครื่องแกง
หยิบ
เครื่องแกงทั้งหมดเลย
ดูไม่ได้เป็นตัวอย่างไม่โดนเลย
นี่ เครื่องแกง
ทำไมไม่หยิบเป็นผม
นี่
เด็กเยอะ
เป็นเครื่องแกงทั้งหมดเลยทุกถุงเขาจะซ้อนสองนะสังเกตดูกันแตก
ใช่ถุง ใช่ถุงยังไม่แตกเลย
ทุกถุง
ก็คือจำได้แล้วคุณแม่วารุณีโทรมาเมื่อเช้าว่าเดี๋ยวคุณแม่จะส่งเครื่องแกงมาน่าจะถึงวันนี้เนาะพร้อมกับเสื้อผ้า
ไอ้เขียวๆนี่น่าจะทำแกงไตปลาอร่อยเนาะ
ใช่
อันนี้เป็นเครื่องแกงใต้บอก
ใช่
ทั้งหมดเลย
จับ
มันทั้งหม
ต้องจับดีๆนะเครื่องแกง
ดมันกี่ถุงอ่ะเดี๋ยวผมดูก่อน
รู้สึกว่า กี่กิโลนะแกบอก10
อ่ะ
กิโลหรือเปล่า
บอก หนึ่งเดี๋ยวผมนับก่อนนะ1 2 3 4 5
อ๋อที่ว่าให้มาแบ่ง
6 7 8 9 10
10 ประมาณ10
ประมาณ
กิโลซึ่งคุณแม่จะส่งรายละเอียดมาให้พี่นายแล้วว่าให้พวกเราแบ่งกันไปกินเนาะ
10 ถุง อ๋ออันนี้ต้องแบ่งพี่บ่าวพี่เอกด้วยใช่ใช่ใช่อันนี้แหละทางนั้นเดี๋ยวเราจะ
ใช่
เอาไปให้พี่เอกพี่บ่าวพรุ่งนี้เนาะ
ถุงก็ คนละสองถุงไหม
อือฮึ
ช่องละเหรอ
โอเคไป
ครับมาจับมือหน่อย
นะก็
สองถุง
เดี๋ยวขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะ
ครับผมขอบคุณครับ
คุณค่า
ขอบคุณนะคุณแม่นะวารุณีเนาะนะครับที่ท่านเมตตานะส่ง ของให้กับนะคุณตาคุณยายแล้วก็ส่งเครื่องแกงมาให้เรานะครับ
อือฮึ
ขอให้ท่านนะมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับหันไปทางซ้ายก็ขอให้เจอเงินหันไปทางขวาก็ขอให้เจอแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ครับผม
นะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับ อยู่กับลูกหลานไปนานๆนะครับผม
ครับ
ก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับผมสาธุครับผม
สาธุ ครับผมเขาต้องบอกว่าเครื่องแกงเนี่ยมัน
นะ ใช่
ถ้าสั่งมาจากใต้เนี่ยมันจะอร่อยนะมีความอร่อยใช่
สุดจริงอะไรจริงผมเคยกินแล้ว
อีกอย่างหนึ่งคุณแม่ก็เห็นว่าพวกเรามาอยู่กันหลายคนเนาะบางทีทำกับข้าวทำอะไรเนี่ยอยากให้
นะ
ใช้เครื่องแกงใต้มันจะมีรสชาติที่
เข้มข้น
เข้มข้นแล้วก็สุดยอด
ต้องเป็นคนใต้ทำให้กินด้วยนะ
ใช
ฮะเหรอ่
ใช
คน่ใต้เสื้อแดง
โอ้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เลย
เริ่มเลยไหมคืนนี้เลยไหมดีไหม
มาเราจับมือกันไว้ก่อนเลยดีกว่า
ไอ้ยาอย่าเพิ่งจับดีกว่า โอเคครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
แปดแล้วเหรอ